สวัสดีค่ะ อีฮอยนะโอเอียเหมยชง เมียนบัวเหี่ยวเหมยชงเนี่ยช่องบัวเหี่ยว Plonie Ploy นะอ๋ออีฮอยเอียก็เลยจะตายก็เมียนว่าชงชงเพราะว่าบัวก้องอ๋อก็เมียนว่าบัวอ๋อชงชงก้องหิวหวานหิวเอียก็เอียชงชงไงเอียก็เลยอีฮอยแต่ก็เมียนว่าไหหนังไหก้องนะคะนินแบบก็เมียนหวานของทุกก้องเราให้จากอึดนินอึดอัดไฟฮานอนจะอึดอัดนินแบบนึกคำก้องชวนอ่ะอีฮอยบัวหมายชงแต่อ่ะเอียหมายจะชงเจี๊ยเอียหน่งชงสีเขียวเพราะว่าเอียอ่อยสีเจี๊ยเอียก็เลยหมายสีเขียวแต่เป็นผ้าฝ้ายเจาะแต่ชงแต่หน่งสุยสีม่วงที่จริงอ่ะเอียหมายสีชมพูแต่ฉันจะแต่ว่าเอียว่าสีม่วงน่าจะดีกว่าแล้วก็อีฮอยอ่ะเอียจะได้ชงเนี่ยบัวเนี่ยบัวเอียหนงจันจะชงไปจะฝรั่งหว่าถ้าหนงจะไทยเนี่ยหว่าชงแล้วเอียก็อาจจะด่างเพราะว่าจะไทยนี่โค้งอัวโค้งร้ายเนาะชงอาแต่จะฝรั่งแค่ชงหรืออาอีฮอยเอียตาชงชงโอเอียจะชงเนี่ยบัวว่าโพลนี่เป็นจะฝรั่งหว่าอันไหนเนี่ยสุยเอียมังกะเอียให้ชงดูไฟให้เอียหนงชงแบบชงรับญาติทะเลาะกันอยู่ชงให้จุดจึงด่างไฟมาปะตายจ๋าวชงชงเนี่ยนะปะตาหนงเหี่ยวโตนะให้อีจันจำจู่ๆปะตุ๊ปะออโจอ่ะห้ามภาษาไทยเนี่ยก็หาทำนะวะ <laughs> หาทำอ่ะก็อีฮอยบัวมังกะฮานอตู้ชวดเป็นชงฟันเป็นโอ้มันจะอีฮอยน่าจะชงเจียเจียบฮอยกว่าจะตุเนี่ยบัวชวดหรอ ตัวโลจังตาเยชงประมาณเปียน้องจะโห ตุตาหลดนายหันไอเนาะ อ่ะเนี่ยชงโคคือว่า จ่วยจะชงชงใจมูลอย่างเมียนที่ชงชงให้ยี่กูก็ก็ชงเลยเนาะเขาชงตุอาจุโจรจริงว่ะ ท่านอายอ่ะจุหมังกวาดอ่ะนินนินขวดไฟอ่ะ หมังกะฮะ ด่างแล้วก้องยากะฮะกะฟัดทำบัวเมียนอ่ะด่างอย่าจ่วยกะฮะอย่าจ่วยบ่ะอย่าโจนะหนังจ่วยเพราะว่า เยอะหนังไทยข้างนอกนี่จะไม่ว่า อัวหิวหิวอ่ะก็เมียนหวานนึกชวนอ่ะ ไปเยโจปุนินแบบเรียบร้อยอ่ะเนี่ยน่าจ่วยก็เยอะหน่งประมาณเปียนั่นจะโหโจนะกินยาวค่ะเยโจ ตองเยโจแค่คำว่าโพลนี่เยช่องนะโพลนี่ฮะพลอยเย็นโจเยก็ถ้าโจจะพลอยนะโคจะด่างมีใจมุนค่ะ เยกินป่ะให้ชงเยหรอป่ะให้ชงข้างไงห้ามป่ะจ้ะ กวยชงตาตู้ตอนไอ้ตาหนงหรอป่ะ อยากเสียกองหิวหิวอะเย หิวกองไม่ชัวร์เรากองอ่ะไม่หิวอะถ้าเป็นเมียนเขาให้กอง อ่าอีฮอยจะบัวตาตุ้มังว่าโอ้ชงชงเนี่ยกิน โคไตเหรอกินโคค่ะเพราะอีกันชงแต่อีกินให้ไตอ่ะ โจตะใจมุนจ่วยจะอย่าหอยหอยเปียอันจะโหชงเย <laughs> เตี้ยนทั้งฝ่ายเยหนงเปียอันจะโหชงโอ้อะตู้ค่ะ หลันจริงโจแต่โอ้โห หน่อยเหี่ยวเหี่ยวจริงล้าจ้ะ เพราะว่าอาจจะชงเปียอาจจะโหเมียนที่ชงชงน่ะกินย้อมเนื้อหรอเนื้อกินเก่งค่ะหรอชงจะอย่าหอย อย่ากินอ้อ ชงอะโลนั้นชงจุนชวดต้องเป็น ชิ้นเป็นอันตโลเพราะว่ายังเคยชงบัวฮะนาย นั้นเคยชงกับนายที่นี่เป็นรูปเป็นร่างเคยชงแต่เส้นตรงดาวอย่างฮะ ในฮอยแต่ก็ไม่ว่าชงชงแต่ ไม่หิวช้ำหรอกแต่ เต้าออย ออยฝึกสมาธิเนาะอีก็บัวเมียนชงนะไฟให้ยุ่งชงก็ตามชงชงนะกี้ให้ฝึกว่าสมาธิเหรอ เพราะว่าถ้าบัวเย็บพลาดเนาะบัวแต่อาจจะโจเสียงบัวแต่หลวยอาจโจเสียงบัวแต่อาจจะมาสมาธิขนาดเนาะฮะหรอ จริง ตบมือปุยกันกันเก่งๆ เก่งหันหรอนะเออ ยก็หิวตู้ชงได้หรือหิวตู้หนมนะผ้าจะตอนมีจะหิวแกวชงอันจะด่างก็ตู้ชงอย่างตลอด แต่ ใช้อีหอยเจ้าอ๋อยน้องวิดีโอนะโอ ละคู่ตัวละคู่ ว่า แล้วก็เหี่ยวกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กระเดียประตูโอเอาก็หิวเอาก็เมียนว่า เอาไปเยก็เมียนว่ากับน้องคลิปไฟออกเป็นโจให้ยุงถ้าเย มังหลีเยอโจนะเยโจโอ <laughs> จริงช้ำออกบ๊ายบาย